Emblem celebrating the 72nd birthday anniversary of the king. On the occasion of the end of Buddhist Lent, the people of Sakon Nakhon have created this emblem from candles and beeswax to express their loyalty and celebrate this momentous event.
สกลนครา
ประจำปี 2567
ค่ะซึ่งถือว่าชาวจังหวัดสกลนครนะคะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้พระราชทานถ้วยพระราชทานนี้ให้กับทางเรานะคะแล้วก็ขบวนนะคะก็จะมี
ครับ
น้องๆสาวงามนะคะ ตามมา นักแสดงนางรำนะคะด้านหลัง ก็จะเป็นนักแสดงจากชมรมคนรักพระธาตุค่ะ แล้วก็ด้านหลังเหมือนเป็นตุงอะค่ะใช่ไหมหนูเรียกถูกไหมคะตุงทุง แล้วแต่ท้องถิ่นนะคะ พีระมิดนะคะสัตว์ใน หิมพานต์นะคะขึ้นมาซึ่งเป็นความเชื่อเป็นสัตว์ชั้นสูงนะคะ ที่เรากราบไหว้บูชา มีพญานาคมีช้างนะคะแล้วก็คณะครู คณะข้าราชการนะคะข้าราชการที่สวมชุดปกติขาวได้เดินตามขบวน มากเลยนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
จริงๆครับพี่น้องให้กำลังแรงใจนักแสดงของเรานะครับลูกๆหลานๆนะครับบรรเลง ดนตรีแสดง
ขบวนรำด้านหลังน่าจะเป็นน้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะคะ โอ้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เขาเรียกว่าน่ากิน
เ
ค่ะ
ต็มที่นะลูก สุดยอดมากเลยน่ารัก ทั้งหล่อและก็สวย ถือว่าเป็นบุญมากๆนะครับที่ได้มาร่วมในขบวนแห่ ถวาย หลวงพ่อพงแสนองค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ ซึ่งเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครของเรา
ในข้อมูลที่เขาให้มานะคะเครื่องแต่งกายในการแสดงนั้นจะเป็นชุดผ้าไทยสีชมพู ลายราชวัตรเป็นลายเอกลักษณ์ของอำเภอโคกศรีสุพรรณค่ะ วันนี้ก็จะได้เห็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ ที่เห็นได้ชัดเจนเลยวันนี้ก็คือวัฒนธรรมการแต่งกายนะคะ
อรชรอ้อนแอนนะ ถ้าไม่เก่งจริงไม่ฝึกจริงๆนี่ไม่ได้นะ คุณครูพรทิพย์ครับ
ค่ะ ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างสูงเลยนะคะในการฝึก
นั่งเก้าอี้ก็ยังบ่นว่าเจ็บขาปวดขาลูกๆหลานๆนะดูที่นี่ ฟ้อนสวยๆขยับโยกนะครับ
ใช่ค่ะ ด้วยอายุ เขาก็เลยคัดอายุไงคะ
บอก
น้องๆที่มารำเขาบอกว่าอายุเฉลี่ยประมาณ 13-15 ปีนะคะ
15 ครับ ตบมือดังๆให้กับโบราณอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ช่วงนี้ตามยุคตามสมัยนะครับ ประเพณีท้องถิ่นที่12คลอง14อีสานบ้านเฮา ดั้งเดิมมาตั้งแต่ มีหลายๆอย่างนะครับพี่น้องของเราครับดั้งเดิมโบราณแต่มาประยุกต์ขึ้นนะครับมาทำเป็นปราสาท โบราณแล้วก็มาปราสาทประยุกต์ ครับ
น้องๆก็ได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวจังหวัดสกลนครนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นเกียรติประวัตินะคะ เป็นศักดิ์ศรีด้วยนะคะ ว่าปีหนึ่งนะคะ เราได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวจังหวัดสกลนครให้กับนักท่องเที่ยวต่างอำเภอต่างจังหวัด แล้วก็ต่างประเทศได้รับชมความ อ่อนช้อยความสวยงามของการแสดงในวันนี้
น้องปุ๋ยทันหรือเปล่าไม่รู้อาจารย์ปุ๋ยทันหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ก่อน
ทันใครคะ
จะแห่ตั้งแต่หัววันแดดก็ร้อนร้อน
แต่ก่อนหนูก็เป็นหนึ่งในนี้แหละค่ะ
เหรอแต่ว่ารองเท้าไม่ได้ใส่เลยนะ
ใช่ค่ะหนูว่าเป็นเด็กสกลมากต้องแห่ทุกปี
ภาษาบ้านเราเรียกว่าตีนเปิ่ม โอ้ยสงสาร
ใช่ไหมคะ
แต่ก็ต้องทนใช่ไหม
ตีนเปิ่มใช่ค่ะอีเปิ่มค่ะ
ของเรา แต่งตัวตั้งแต่ตี 5หรือเปล่าลูก
ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ บางคนประกวดลงจากเวทีประกวดก็มาแต่งตัวไว้รอเลยนะคะ แต่น้องๆตอนนี้เขามีความสามารถมากนะคะ สามารถช่วยตัวเองแต่งตัวแต่งกายได้นะคะ
ครับ
แต่จากการฝึกฝนนะคะ จนชำนิชำนาญ
ใช่แล้ว การลำนี่ก็ไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ลีลาท่าทางการลำ หลายๆอย่างพี่น้องของเราจะได้ดูได้ชมนะครับความอลังการ การฟ้อนลำนี่ก็จะมีหลายจังหวะลีลาท่าทางนะครับอันนี้คืออะไรครับ
ด้านหลังของเราน่าจะเป็นรำหางนกยูงไหมคะ
แล้วก็มีอะไรกับกับกับแก๊บแก๊บนี่กับแก๊บแก๊บกับกับแก๊บ
กับเขาเรียกอะไร
กับแก๊บ
กับแก๊บ ประมาณนั้นนะคะ
ฟังเสียงเข้าดนตรีจังหวะท่าทางนะครับแต่งตัวนี่ถูกต้องเลยวันนี้ครับ เพราะว่าการลำไปนี้นะครับแม้แต่ขยับตัวนี่ก็เหงื่อโอ้โหไม่ธรรมดา
อันนี้พานใหญ่
ตอนนี้ก็ ใช่
พานบูชานะคะเป็นพานขนาดใหญ่ใช้
พานขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็นำไปถวายทั้ง ผู้ดำเนินการครับผมนะครับองค์อาจเสียงเลิกจัดเป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับเดี๋ยวเก็บตกให้พี่น้องของเราได้ทราบกันตอนนี้ก็เป็นขบวนไปเรื่อยๆครับนี่คือเป็นปราสาทผึ้งโบราณ
โบราณค่ะ
ครับ
ดอกผึ้งที่เห็นนี้นะคะก็จะหล่อด้วยแม่พิมพ์ซึ่งถ้าจะเป็นสมัยก่อนเขาจะใช้ ผลสำลีหรือผลโพทะเลพี่องอาจเคยเห็นไหมคะ
เคยเห็นครับ
เนาะหนูก็เคยเห็นค่ะเคยเห็นช่วงแรกๆเมื่อสักประมาณ 7-8 ปีที่แล้วที่โรงเรียนเอามาทำเป็นแม่พิมพ์
ใช่
เป็นลูกพระธาตุหลานพระธรรมนะคะ จังหวัดสกลนครเราเมืองสามธรรม
อ่ะ
คุณเก่ง
ลำสวยวันนี้อุดมสมบูรณ์นะลูก
ชุดใส่เนี่ย
พ่อชอบแบบนี้
ชุดคลาสสิกมาก
น่ารักเหลือเกิน แม่งแล้วก็มาเอาบุญแม่งก็ได้เห็นอะไร
ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นการแสดงของชมรมคนรักพระธาตุเชิงชุมนะคะ
โอ้โห อันนี้เหรอ 13 ถึง
อันนี้คัดอายุไหมคะ
15
ใช่ค่ะ
ใช่เลยแหละเป๊ะเป๊ะเลย โอ้โหน่ารักมากเลยท่านหนูขา ถึงหรือเปล่า10
ชมรมคนรักพระธาตุชมรมคนรักพระธาตุนะคะ
ชมรม พี่น้องท่านผู้ชมครับขยับเข้ามาหน่อยนะครับขยับออกมาให้ได้ชมแล้วก็ถ่ายภาพที่สวยด้วยครับ เดี๋ยว นิ้วมือเล็บมือนางรำจะจกตาครับขยับออกมาหน่อย จะได้ดูสวยๆนะครับ ในชุด สีชมพูเสื้อขาว กระโปรงสีชมพู แพรสบายด้วยสีชมพูนะครับปักด้วยผ้าสีชมพู น่ารักจริงๆลูกสาวใครเนาะนี่เนาะ มากับคุณแม่หรือมากับคุณย่าคุณยายเนาะลูก นี่แหละตัวนี้จะเป็นตัวนำต่อไปนะเยาวชนตัวเล็กของเราเนี่ย
ใช่ค่ะถือว่านะคะใช้ถุงผ้า
ยัง เป็นขบวนนำอยู่นะครับยังเป็นขบวนนำนะครับ
อ๋อใช่ไหมคะ ค่ะเยอะเยอะเยอะค่ะ
เดี๋ยวครับสวยมากเลย น่ารักเลยชุมชนนาอ้อย1ชุมชนนาอ้อย2ชุมชนวัดป่าสุทาวาส1วัดป่าสุทาวาส2ชุมชนธรรมสะอาด1ชุมชนธรรมสะอาด2
ผู้อำนวยการโรงเรียนท่านารายวิทยารองผู้อำนวยการ นางพิไลวรรณศรีหามานะคะแล้วก็ว่าที่
ครับ นางสาวเอมิกาการุณ กัน นางไหนะครับเป็นการ ดีดไห
นักร้องก็คุ้นๆนะคะนักร้องหันหน้ามาด้วยค่ะ นางสาวนริศรา
ครับ
แสดงนะคะ จะเป็นช่วง หยุดนะคะตอนนี้ก็รูปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับในการฟ้อนรำนะครับ ท่าทาง แต่อีกรูปแบบหนึ่งจริงๆเลยนะ ก็สวยไปอีกแบบ
เรา
ก็ติดตามน้องๆนะคะจากท่านารายวิทยาได้ฝึกซ้อมนะคะ
เป็นครับ ครับ
นะคะจากเพจนั่นแหละค่ะเราก็ได้เห็นความ เรียกอะไรความสมัครสมาน นะคะจะเป็นช่วง หยุดนะคะตอนนี้เป็นปิดเทอมของน้องๆน้องๆก็ยังสละเวลานะคะมาร่วมในการฝึกซ้อม อย่างเต็มกำลังอย่างเต็มความสามารถทุกคนเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นประเพณีของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครของเราแล้วอยู่ที่ไหนก็ต้องเดินทางกลับมา ร่วมกันนะครับ ร่วมแรงร่วมรักร่วมสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในงานประเพณีของพี่น้องชาวสกลนครของเรา ก็จะเป็นถุงเป็นรูปต่างๆหรือจะเป็นตะขาบเป็นอะไรก็ได้เหมือนกัน
ประเท
งานประเพณีของเรานะครับ
ขบวนด้านหลังนี้นะคะก็น่าจะเป็นการแสดงนะคะที่ เป็น จุด หนึ่งเลยนะคะที่เราต้องมีนะคะที่เด็กๆและเยาวชนต้องมี เช่นสมัยก่อนเนี่ยเราเรียนจบปริญญาตรีจบโท เราไม่ได้สอบนะคะ TOEIC TOEFL อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สอบนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้จบแบบว่าสอบ TOEIC ต้องผ่าน200 300 400 คะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
เออ นะคะ
แต่ขยับเข้ามาหน่อยครับพี่น้องครับขยับเข้ามา
ค่ะอ๋อขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนท่านารายณ์นะคะเยี่ยมลูกเยี่ยมยกโป้ให้เลยนะคะ
อันนี้ก็ตามตัวเร็วอะไรแบบนี้ ตามให้น้ำเพื่อน
ทุกวันนี้นะคะก็ควรจะพูดได้สองภาษานะคะ
ครับ
อย่างน้อยๆภาษาอังกฤษนะคะพูด ฟังรู้เรื่อง
ครับ
ก็จะสบายค่ะไปต่างประเทศก็จะสบายและไปแต่ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะเพราะว่าเป็นภาษากลางของโลกอยู่แล้วนะคะภาษาอังกฤษ เด็กทุกวันนี้เก่งค่ะ
โอ้ดีดีนอดีนอ
เราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ช่วย
เชิญเด้อทานชมทางบ้านดอน
เด็กๆคนนี้ได้ลูกๆคนนี้ได้นะคะอย่างเรา 100 500
เชิญเด้อทานชมทางบ้านดอน
ร้อยไป
ครับ
สกลนครเมืองปีก็ละมีโด่งดังงำแท่
หรือลงกลับลงใช่ไหม
ตามถ่ายนะครับถ่ายใกล้ๆผู้ปกครองก็ติดตาม
แต่ได้ โขงเกตไฟตำไฟหนองน้ำแหลมที่มันเป็น
นะครับผู้ปกครองติดตามเลยนะครับ
สุคนเมียงลอยเสียงแซ่ซองเมืองคำเมืองคาเสียงแซ่ซองเมืองคำเมืองคา
จากโรงเรียนสอนภาษาสกลนครนะคะ
อยู่ตรงไหน
ศาสนามั่งกุกชาติชุ่มจำก่อนโปกเก่าปีสี
ไม่แน่ใจว่า เขาเรียกเส้นอะไร
เหลียวมึงที่ตำหนักผู้ทางสวนประสานไทยพวงโกขนางามหลวง
อะไรไฟพาร์ทเนาะลงไปแต่หนู เคยเข้าไป
สองมือสวนจูงแขนมาเบิง
เลี้ยงเค้กเกิด
โอ้เกิดที่กัน
สองมือสวนจูงแขนมาเบิงบุญในปราสาทเพิงสวยเลิศ
สี่แยกบายพาสในกาฬสินธุ์ใช่ไหม
แล้วมา
ลุ่งแก้วแก้วดอนบูชามาเด้อฟ้าเบิงสาวผู้ใดเมืองสกลอยู่ไกล
ส อันนี้เป็นปราสาทผึ้ง โบราณนะคะ
ที่สวยงามวิจิตรตระการตาวิจิตรครับพี่น้อง
ได้มาเวเยียม
ไอ้ที่ลากมันเขาเรียกอะไรคะ
เออ เวียนเวียน
เกวียนเนาะ
เวียน
ตอนสมัยเด็กอ่ะ ที่บ้านหนูมีนะคะเกวียน
มี
เนาะ
ใช้วั
มีจอดอยู่
วเทียมเกวียน
วัวเนาะก็คือวัวเทียมเกวียน
วัวเทียมเกวียน มันยังมี ยางยี่ห้อหนึ่ง วัวเทียมเกวียนยังใช้เป็นเอกลักษณ์
โรงเรียนสอนพัฒนาสุขภาพแต่ตอนนี้ของเราเนี่ยก็มี
ขอบคุณ สร้างสรรค์นะครับสร้างสรรค์แบบไหนครับปลาตัวปราสาทหมุนได้ครับพี่น้องครับ
ชุมชนวัดป่าสุทธาวาสนะคะเป็นปราสาทผึ้งของยุค ดูแล้วได้9 ยอดอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ 9 ยอด
ยอดนะคะปราสาทผึ้ง สกลนครค่ะเป็นปราสาทผึ้งโบราณสืบทอดนะคะ
โรงเรียน นี่ที่พูด สองภาษานะครับ
โรงเรียนสองภาษาใช่ไหมคะ น้องๆน่ารักมากเลยค่ะโรงเรียนสองภาษา เห็นไหมคะแล้วก็มียีราฟธรรมดานะคะ ไม่เยอะนะใช่แล้วก็จะมีล้อเลื่อน
สเต็ปได้เลย
ใช่ค่ะ โอ้ลูกน่ารักจังเลย
ถ้าถนนราบรื่นก็โอเคถ้าถนนเป็น นี่ไงถึงท่านนายกโกมุตทีกัตนานนท์พยายามที่จะสร้างสรรค์นะครับถนนหนทางให้ สะดวกสบายให้กับ พี่น้องของเราได้สัญจรไปมา
โรงเรียนสอนภาษาสกลนครนะคะถือข้าว
สังโฆเจ้าจำพรรษาครบไตรมาส3เดือนถ้วนดีล้วนทุกประการ11เพ็งคำ15ออกพรรษาเป็นบุญใหญ่ สองสามซ้อยกัน ออกพรรษาลาพระเจ้า
มัธยม
พวกลูกหลาน
วานรนิวาส
โรงเรียนมัธยมวานรนิวาสเทวาไทยผู้คุมบังกังเดียม
แดนเตอร์
องค์พระธาตุเชิงซุง หลวงพ่อพระองค์แสน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้าน ลูกหลานน้อมแต่งขบวนสะแล้วผู้ขา
อย่าลืมหนังสือผ้าไหม อย่าลืมหนังสือผ้าไหมวัดอยู่ไกล รักษา เป็นกลุ่มโอท็อปสำคัญเป็นกลุ่มโอท็อปสำคัญเป็น number one สวยงาม ชื่อเสียงโด่งดังโด่งดังชื่อเสียงโด่งดัง ฟังธรรมแล้วจำเอาไว้ ฟังธรรมแล้วจำเอาไว้อย่าลืมไปเอาสิ่งต่างๆที่เราหวานเมื่อตอนพี่น้อง พี่น้อง อยากขายเส้นไปมัวอยากขายเส้นไปมัวสาวลูกยืนหยอกนัว งานที่เราอยู่ พอถึงเดือนเมษายน พอถึงเดือนเมษายนชาวบ้านทุกคนจะเตรียมแห่ขอ บุญใหญ่ตามที่ตามบ่บุญใหญ่ตามที่ตามบ่ ช่วยกันจันลูกหลานทุกคนช่วยกันจันลูก หัวทุกน้ำลายเหลือล้น หัวทุกน้ำลายเหลือล้นสร้างโดยกรมชลประทาน พอมีหัวน้ำคือสร้างไว้ พ่อแม่ซอยสู้เด้อ
สดใสสวยงามยามเช้า สดใสสวยงามยามเช้าหมอกลงเบาแลบอกลุงอาที่เรือชมวิวธรรมชาติเอาไว้เป็นสักการะ อีกซ้ายขอเชิญมาเด้อ อีกซ้ายขอเชิญมาเด้อมาเที่ยวอำเภอวานอนเด้อทางเมืองลูกหลานยินดีรับต้อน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  สู่สุคนด้วยนั่นนา ขอเชิญทางมา เด้อขอเชิญทางมา ว่าโน
เอาที่
เอาใจขอเสียงพี่น้องชาวสกลนครเลยนะ
เต้ย
อ้าวเล่นกันไปลูก ปีนี้ขึ้นกันเลย งานประเพณีออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้งเนาะ
ค่ะจากขบวนหลังจากขบวนฟ้อนเต้ยนะคะ
ครับ
ก็มาถึงการบายศรีนะคะ ซึ่งการบายศรีที่อยู่บนรถนั้นนะคะ ก็มีชื่อการบายศรีว่าต้นโพบุญนะคะ ซึ่งที่มาและความสำคัญนะคะบายศรีกวนนั้นว่าก็ได้แรงบันดาลใจจากความเชื่อตำนานเรื่องเล่าของชาวจังหวัดสกลนครและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ได้แก่หนองหานขุนปู่พญานาคองค์พระธาตุเชิงชุมนะคะ ซึ่งจึงนำมาเล่าเป็นเรื่องราวผ่านต้นบายศรีที่มีความวิจิตรงดงามทั้งรูปทรงและลวดลายนะคะ บรรจงจีบตานีเป็นช่อ จับโค้งงอคล้ายมือเป็นขา มีมาลีมาลัยล้วนนำมา ทั้งดอกข่าห้อยเป็นคู่ประดับองค์ สมเป็นนามบรมครูแห่งคู่ชาติ ลีลาพิลาสนาคนาคเคียงคู่หลวง หัตถกรรมศาสตร์ศิลป์ล้วนบรรจง ขอท่านจงรักษา คู่ชาติไทย ด้วยความพระอมรดีสาธุ อันนี้เป็นปราสาทผึ้งโบราณนะคะ
พี่น้องอำเภอวานรนะครับ
เทวา
เทโวท่า
นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสกลมหาวิทยาเขตสกลนครร่วมกับโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาล3ยุพิน
สกลนคร สา ธรรมวิทยา
วิทยาค่ะขอเสียงปรบมือให้ขบวนที่2ด้วยค่ะ
นี่เป็นปราสาทสร้างสรรค์มารูปแบบไหนนะครับพี่น้องดู อันนี้เป็นต้นเทียนโบราณ ของหนุ่มๆสาวๆต้นผึ้ง
เทียนหรือต้นผึ้ง
ต้นผึ้งโบราณครับ ต้นผึ้ง โบราณ ต้นกำเนิดเลย ลักษณะจะเป็นแบบนี้โบราณ เป็นคู่คู่กันนะครับ ในการที่จะไปทำบุญ ขอบคุณขอบคู่กันไป เขาหมอออนบ้านดอนสีเพิ่นว่า ของดีอำเภอว่านอน อ่อนแท้แน่นอนตัว
โยนมานี่ก็ได้นะคะ
โอ้ยทั้งเขาอ่อนเขาแก่
200นะคะพี่องค์อาจ
200 คือถูกแท้โอ้ยมีพกกระเดื่อง
พกกระเดื่อง กระเดื่องเนาะ
สามห้องบ้านผมเอิญ พวกรอ คุณสบายเพิ่งผู้หาโอ้คนเอาผ้าเรา ขอบคุณมากๆครับได้กินที่ดีครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ได้กินข้าวหมอปลามาแล้ว ตัวอย่างบางตอน มาได้กินกระแสหอม รวย
ขอบคุณมากนะคะ
อินโดชินขอบคุณครับ
เออนะคะ
นี่ก็จะเป็นพี่น้องอาจารย์ นะครับทางวานอนของเรา
การชุมด้วยกันนะคะ
ครับ
ในอำเภอวานรนิวาสนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน
ครับ ผู้นำนะครับผู้นำหมู่บ้านของเรา
นี่อย่างคะอันนี้
มันคือ ไข่เข้มตะบันเดืออำเภอวานอนครับขอบคุณมากครับโอ้ยพี่น้องไทย
นะคะกลุ่มบ้านแจ้งศรีบุญเรืองร่วมกับบ้าน
หัวใจอายมันมาหนุ่มน้องเคยมาดีดพินข้ามโขง
โรงเรียน ศึกษานะคะ แล้วก็กลุ่ม ทั้งหมดของคู่นะคะ
เสียงพินดังโตที่โตดังไปทางผมมาเกี่ยวสายฝั่งซ้ายอย่าเคี้ยวเด้อสาวลำนา